ค่ะเวลาที่เหมือนเรามาทะเลเนาะแล้วจริงๆวีลแชร์มันไม่สามารถที่จะลงได้ใช่ไหมเราก็เลยจะต้องเดินไปเองนะคะ ก็ใช้ไม้เท้าเนี่ยเดินไปแล้วก็เหมือนคุณเอกชัยอาจจะช่วยบอกทางได้
ซ้ายซ้ายอ่า อ่าประมาณสี่เก้า
อืม
ประมาณสี่ขั้นนะ
อือหือ
อ่าขวาหน่อยขวาหน่อยไม่ใช่อ่าอ่าแล้วตรงไป
อืม
ขยับอ่าซ้ายซ้ายซ้าย อ่าตรงเลยตรง
อะไรแบบนี้เป็นต้น
ขวานิดหน่อยขวานิดหน่อยซ้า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 ยอ่าตรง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 
ที่เขาก็จะซ้ายขวาเพราะว่าเขาจำไม่ได้ว่าไหนซ้ายไหนขวา
ตรงไปอีกตรงไปอีก
ก็จะมีปัญหา
อ่าพอขวาแล้วตรงก็เป็นทะเลละ
ที่ อันนี้เราก็จะลงไปในทะเลกัน จริงๆหาทะเลหาไม่ยากเดินตามเสียงไป เดี๋ยวก็เจอ หาไม่ยากหรอกเดินตามเสียงไปนี่อันนี้ก็เป็นทะเล อู้ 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 <laughs> เออดีแล้วก็จะกลับก็เดินหันหลังออกมาเนาะแล้วก็เดินกลับไป
ขวาขวาไอ้ซ้ายซ้าย ซ้ายอีก
ซ้ายซ้าย อ่าตรงยาวๆเลย
ซ้ายแล้วก็ตรง
นี่
เอียงซ้ายนิดนึงเอียงซ้ายนิดนึงอ่าตรงยาว
เย้
เอียงซ้ายนิดนึงเอียงซ้ายนิดนึงอ่าตรงยาว เอียงซ้ายนิดนึงเอียงซ้ายนิดนึงเอียงซ้ายอ่าอ่าขึ้นบันไดสี่ขั้น
ถึงแล้ว
เอียงซ้ายเอียงซ้ายเอียงซ้าย แล้วก็หมุนตรงตรงมาสามเก้าแล้วหมุนขวา
นี่
สองเก้า ถึงแล้ว
เย้
Lspiration ฮะ